Tier 2 Hailstone 16 ดาว5ดวงครบ ฮะ ต้องหาแร่ม่วงกูจำได้ว่าแร่ม่วงเรามีอยู่
มีอะไร
น่าจะเป็นนี้ เรียบร้อย Silver Chariot 2 เฮ้ยเอามากันได้ มาช่วยอะไรเจ็ด โอ้โห 1,500 พ่อมึง อยู่แม่งโคตรไกลกูไม่มีวาร์ปไปหาเพื่อนแต่กูกำลังวิ่งไป รอก่อน เนี่ยมันจะตายมึงโหด เจ็ดแม่เพลงเป็นโคตรมันเลยอะไรวะเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย มึงสู้ตัวอะไรวะเนี่ย อุ๊ย มันเอามึงไม่หยุดเลยวะ อุ๊ยเอ๋ย กูถ่ายไอ้นี่ไอ้ตัวยาวๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูจะตายวะ ตัวยาวๆตายละ เหลือตัวใหญ่ ไปไม่ถึงว่าเจ็ด ไอ้เหี้ยตัวยาวมันมีร่างเล็ก แม่งเอ้ย ไม่มีตีไกลฝากด้วย โอเคได้แล้วชนะ ต้องไปหาไอ้เหี้ยอุกกาบาตติดไวรัส กูไม่รอหาเอาวายาวาร์ปแล้ววาร์ปมาหามึงไว้ เร็วกว่าเยอะเลย กลับบ้านไปซื้อยาวาร์ปดีกว่า เร็วกว่าเยอะ ทำไมกูได้ Stand มาด้วยวะ Stand มึงอยู่กับกูเจ๊มึงเห็นปะเนี่ย มึงเห็นปะเนี่ย Stand มึงอยู่กับกูมึงเห็นปะ เนี่ยเวลากูตี Stand มึงตีด้วยเนี่ย เอ้ยกูไม่เป็นผู้ใช้ Stand ด้วย ไปใช้ Stand บาร์คอมตี โอ้โห โอ้โหอยู่สูงอะไอ้เขาเฟดหัวเร็วสัตว์เลย โอ้ยทำไมมืออยู่ๆมันก็งอกไว้ ไอ้เหี้ยระยะกูสั้นกูตีไม่ถึง ตีถึงแล้วเนี่ยมือขาดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยตายสักทีดิวะ มันตีแรงไปไหนวะไอ้เหี้ย เนี่ยทำไมมึงยิงถี่อย่างวะไอ้สัตว์ตัวมึงยิงแบบเวอร์ที่หายอะเหี้ยยิงสกอร์ยิง80ไอ้สัตว์แม่งโคตรโม เหี้ยแต่ขี้โกงอะ จริงไงอะ กูเห็นปกติ เห็นแบบว่าเห็นแบบยิงอะไรเนี่ยยิง damage ปกติเหรอ แบบว่ายิงทีละนัดปกติเหรอ ยิงหนึ่งนัดปกติ กูเห็นมึงยิงแบบว่าแบบเป็น10 นัดอะเป็นล้านนัดอะแบบกดแบบเหมือนมึงเดินกดลาก กูเห็นมันเป็นอย่างนั้นอะแล้วกูแบบ what the fuck แต่มันไอ้เหี้ยมันตัวขาดเลยไหนเขาบอกอุกกาบาตตกแล้ว กูอยู่ไปโอมไอ้นี่เลยกันทะเลซาน เพราะว่ามีพายุทะเลซาน นี่ไง อุกกาบาตไวรัสมาแล้ว เห็นมันมีตกปะ ฝั่งไหนไม่รู้อ่ะเมื่อกี้มันแค่ขึ้นเฉยๆอ่ะกูไม่เห็นว่ามันมานะ งั้นก็ไปคนละฝั่งก่อนไปเช็คคนละฝั่งอ่ะ เดี๋ยวไปฝั่งหนึ่ง คนละเลฟกู มาแล้วก่อนที่ไอ้เหี้ยเศษอุกกาบาตจะไปอยู่กับคนที่ไม่ดี ตรงกูรับทราบรู้เรื่องอะ กำลังไป ขุดได้เลยปะ โอ้ดูกูเห็นมึงยิงแบบกรึ๊ดเลยอันนี้มึงเห็นมึงยิงรัวป่ะหรือมึงเห็นยิงทีละนัด ไม่ปกติกูเห็นมึงยิงแบบกรึ๊ดอะ เนี่ยแหละกูเห็นมึงยิงรัวเหี้ยๆเลยเว้ย เดี๋ยว มึงเดี๋ยวกูอัดคลิปให้ดู เดี๋ยวเล่นเกมเสร็จเดี๋ยวกูตัดให้ดู ตัดแบบเร็วๆอ่ะเนี่ยกูเห็นมึงยิงแบบมึงยิงเป็นปืนฉีดน้ำเลย เนี่ยกูเห็นมึงยิงเป็นปืนฉีดน้ำเลยแต่ damage ก็ไม่ น่าจะ bug เฉยๆอะกูว่า damage ก็ปกติทั่วไปเหมือนคนใช้ Stand ทั่วไป อาจจะเพราะว่า Stand มันเนี่ยกูเห็นแบบมึงยิงแบบภาพไม่เหี้ยมากอะ ไอ้เหี้ยแม่งยิงเป็นปืนฉีดน้ำเลยเหมือนมึงเล่นสงกรานต์อะ ร้าย นั่นแหละแล้วมึงจะเข้าใจว่าเหตุผลที่กูบอกครั้งแรกอะกูก็เลยเกี่ยวกับว่าเอ้ยมึงโปรอ่ะมึงหาเหลี่ยมไว้ แต่ก็ถ้ามึงเห็นมันเป็นการยิงธรรมดากูว่ามันน่าจะบั๊กแหละ กูมันเห็นแบบในสิ่งที่ไม่ควรเห็นเนี่ย ไหนดูดิ ต้องเอาไปทำที่มันไอ้นี่ Stand นะ เนี่ยแร่ไวรัส ครับมานี่เลยไหนดูดิทำอะไรได้บ้างวะ ทำโต๊ะ craft ไง craft stand นะ เออมันอยู่ข้างล่างไงเพื่อนกู craft มานานแล้วเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย มึงเห็นตรงนี้ปะ เนี่ยกู craft มันเป็นชาติแล้ว มันเอาไว้อัปเกรด stand ด้วยกูโหด กูถึงอัพเป็น Silver Chariot 2แล้วไงน้อง ชี้อ่ะมีชุดอันนี้ชุด hard mode นี่ไงชุดนี้ stand ตีแรงขึ้นไอสัตว์กูกลับบ้านอ่ะแม่งกดผิด มันทำธนูได้ปะวะดูก่อน เฮ้ยเนี่ยมันทำคันธนูได้คันธนูใช้ไม้ ใช้แร่4 อันแล้วก็ไม้เสียบ stand อีกรอบนึง ทำชุด Stand ได้ชุดมึงไม่ใส่ใช่ไหมกูจะได้คามาของตัวเองเลย แค่นี้ Stand กูก็ตีแรงแล้วมากๆด้วย Echo Hermit Purple นี่ไงคิงยูสันดิไว้เฮีย ใช้ Wall of Control โอเคเข้าใจแล้ว เรียบร้อยเจอกูแน่กูเป็นผู้ใช้ Stand ค่อนข้างโหดเฮ้ยกูครับ Golden Experience ได้ด้วยอะ แต่กูเอา King Crimson กูได้แล้ว King Crimson โอ้ต่อยแม่งอย่างช้าเลยเหี้ย พัน speed 25อ๋อยิ่ง punch speed ต่ำมันยิ่งตีไอ้นี่ช้าเว้ย เฮ้ย punch speed ยิ่งสูงมันยิ่งตีช้าแต่ damage แม่งแรงจัดๆเลย คิงสั่งกูตีโคตรเบาเลย passive Hellstone เรายังมีอยู่ปะ Hellstone แบบยังไม่ได้เผา มีปะถ้าไม่มีจะไปขุดไม่มีได้เดี๋ยวกูไปขุดแป๊บ โปนาเลเหือ อ้าวมีไอสัตว์จบแล้วไหนอะ โอ้มีโคตรเยอะเลยแจ๋วดิ กูถอดหัวก่อนกูไม่ใช่โปนาเลฟแล้วตอนนี้กูเปลี่ยนแล้ว กูโยนให้มึงด้วยเอากลายโปนาเลฟไปอ้าวเอ๊ะ ดูก่อนถามไกด์ไม่ใช่อะไรอีกวะ Hellstone แอนนี่ Evil Bar Evil Bar ใช้ Evil Bar สีม่วงๆไอ้แร่ม่วงๆอยู่ไหนเอ่ยหาแป๊บจำได้ว่ามีเยอะมากๆมาแล้ว ไหนวะไม่เห็นนี่เลย มันบอกว่า Donut enemy with a powerful เฮ้ย Donut enemy with a powerful punch and hold right click to block special skip 2 วินาที of time What passive where donut there great damage กดกันได้ หรอ ไหนเจ๊มึงลองตีมาดิ มันเปิด PVP ปะ เปิด PVP ไหมมึงลองตีกูดิมันบอกว่ามันแบบตึงได้ ไหนมึงลองตีกูดิตียิงมาดิ โอ้ยไม่เห็นกันได้เลย ไม่เห็นกันได้เลยไอ้โม มันบอกว่าทำให้มึงเป็นโดนัท ทำงานไม่เห็นได้เลย เอ้ยกูโดนเกียร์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  เกียร์กู แอนรีสปอนทันไหนดูดิ เฮ้ยนี่ไงกูตัดเวลาด้วยเมื่อกี้อะไรไม่รู้ ability cooldown อ่ะไหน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 แล้วนึง กดฮิวก่อนแป๊บนึงนะจะตายเฮียแรงมาก ไหนมึงลองกดยิงมาดิ ไหนยิงไหม เมื่อกี้มันใช้ ability ไงวะไอ้สัตว์ หรือกูโพสวะเอ้ยโดนกู อันตราย ไอ้เฮียกู โดนกูเล่นไอ้สัตว์กูโพสเลย เฮียตัวกูแม่งโหดแล้วกูว่าแม่งมาอะไรสัตว์ ตอนกูกดไอเนี่ยข้ามเวลามึงเห็นกูปะเดี๋ยวลองดูกดให้ดูนะ มึงเห็นกูปะ ชี้หายไปเลยเหรอไอสัตว์กูว่าคนแม่งเอามาเล่น PVP กันไอสัตว์เอ้ย แม่งของแท้ว่ะไอ้กูแม่ง skip เวลาว่ะไอสัตว์นี่มึงเท่เหี้ย ไหนลองต้องลองเอา slime โง่เอา slime โง่มาลอง test damage ดิชิม damage นะ ไหนเดี๋ยวไปซื้อแป๊บนึง โอ้ยเฮียนัดเดียวตายเลยเฮีย เฮียไฮเฟอร์เอลฟอนกีน่าเล่นซ่า ลอง The World ก่อนเซฟไอ้เฮียเซฟิตัลน่าเล่นเนี่ยมิสติกี้ฟิกเกอร์ฮะ ไหนดูดิ The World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  ทำไม The World ไม่มีให้ธนูวะเฮียหรือมันไม่มีให้เลือกวะ The World เออมีนี่หว่านี่ The World ใช้ Whip of Fight เอ้ยมึงมาไงวะเนี่ยไอ้เฮีย หายตัว ไอ้เชี่ยมันมาไงอยู่ๆมันก็มาวะเนี่ย โอ้ยกูไม่ไหววะสแตไอ้เหี้ยสแตกูรับไม่ไหวมันเดินไปเดินมาไอ้ เดี๋ยวลองได้ตัดเวลาก่อนนึง โอ้ยลูกครึ่งเหี้ยกู อยู่มันก็มาไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูตัดเวลา คิงคิมสัน เอ้ยกูต่อยไม่โดน ขอให้กูได้ต่อยสักครั้งชนะเลย โอ้เนี่ย คอขาดไปแล้ว โดนกูทิ่มอะไรฮะ อีเวนต์เฮียไปเลยสัตว์อยู่ๆแม่งก็โผล่มา แม่งไอ้เฮียเอามามันเลยนะ เดี๋ยว The World อัปเกรดยังไงอะ อยากลองหยุดว่ะ เฮลสโตนบาร์เอากูก็อัปเกรดซาวาริโดกูดิ กันไม่ได้แฮะ The World กันไม่ได้เหรอเนี่ย The World ไม่มีกันว่ะ อะไรครับเนี่ย เหี้ย The World กันไม่ได้เนี่ย The World เนี่ย อ้าวหยุดเลยมึงเห็นว่ามึงหยุดหรือปะหรือไง ตอนที่กูหยุดตะเกีย ไม่เห็นว่าหยุดเลยปะหรือว่าแบบมันแค่หายไม่เห็นอ่ะ ไหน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 ลองดิเดี๋ยวมึงลองเปิด PVP ดิกูลองอยากลองอยู่เวลาดู เดี๋ยว หยุดเวลายังไม่มา มันกัดไม่ได้ The World มันกัดไม่ได้ เออตีกูในตีกูอะตีไม่เข้าอะกูต้องเปลี่ยนสีกัน ตีดิตีดิ นะเออกับไรกูไม่ว่าอะไรสับ มึงเห็นปะ นิ่ง เห็นว่านิ่งเหรอหรือไง เห็นว่ากูนิ่งเหรอหรือว่าไง ใช่งั้นเดี๋ยว กูอ่ะนิ่ง อ๋อก็เห็นกูเดินปกติปะหรือว่ามึงแค่เดินไม่ได้อยู่ๆก็เดินไม่ได้เฉย แค่กูเดินไม่ได้ แล้วมึงเห็นกูปะ มึงเห็นกูปะเห็นกูแบบปกติเลยปะ เห็น เอ้ย ไอ้กูก็ สวาริโด <laughs> แต่เกมตัวมันยังบั๊กอยู่เลยไอ้สัตว์